สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันพุธนะ6โมงเย็นเรามีนัดกันกับคอนเทนต์ปวดสมองแบบนี้ในเล่าเท่าที่จำได้ EP เลขสวยจ้าเลขเบอร์99 แล้วค่ะคุณ อ้าวก็ฝากไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำ YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official ทุกช่องทางที่เห็นหน้าจอตรงนี้ Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow แอดกันมาได้เลยก็แล้วกันนะอีหอยหลอดนะเอาแล้วยังคงเหมือนเดิมคอนเซปต์ของรายการนี้เล่าเท่าที่จำได้ตามแฮชแท็กยอดฮิตของเราเรื่องไหนจำได้เล่าให้ฟังเรื่องไหนจำไม่ได้ขออนุญาตข้ามและเล่ามาแล้ว 98 EP ไปย้อนดูได้เลยนะอุ้ยสาระบันเทิงก็ปนๆกันอยู่นะจำได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไปหาดูกันแล้วกันนะพวกแกนะอ้าวเดินทางมาถึง EP ที่ 99 แล้วไปลุยกันเลยพัฒพลกล่องแก้วเจ๊ดำครับอยากให้เจ๊พูดถึงซามี่เคดิร่าหน่อยครับและยุคนี้ถ้าเทียบเป็นนักฟุตบอลในปัจจุบันเขาคล้ายใครบ้างโอ้โหซามี่เคดิร่าเนี่ยเป็นนักเตะทีมชาติเยอรมันนะแล้วก็เป็นเด็กปั้นของสเกกาดสตุตการ์ดได้นะจ๊ะเป็นทีมขวัญใจเจ๊ดำในบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็โดดเด่นถึงขั้นย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดราชันชุดขาวนะก่อนจะเดินทางไปกับยูเวนตุสแล้วก็รู้สึกล่าสุดก่อนจะแขวนสตั๊ดจะเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะถ้าเจ๊ดำจำไม่ผิดนะก็น่าจะเป็นประมาณในเส้นทางของเขาแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมชาติเยอรมันมาตลอดจนถึงชุดแชมป์โลกปี 2014 เลยด้วยนั่นเองนะแต่คลับคล้ายคลับคาเจ๊ดำคุ้นๆว่านัดชิงเหมือนเขาไม่ได้เล่นและเป็นคริสตอฟคราเมอร์ลงเล่นแทนหรือไงสักอย่างในประมาณนี้นะแต่ก็อยู่ในทีมชุดนั้นแล้วก็เป็นคนสำคัญก็คว้าแชมป์โลกกับทัพอินซีเล็กด้วยนะโดยตำแหน่งแล้วเนี่ยเคดิร่าคือมิดฟิลด์ตัวรับนั่นแหละในระบบการเล่น 4-2-3-1 หรือว่า 4-3-3 ก็ว่ากันไปก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางหลายคนก็ใช้คำเรียกเขา holding midfielder บ้าง box to box บ้างหรือว่าเป็น central midfielder อะไรก็ว่ากันไปอะไรแบบนี้นะมีความแข็งแกร่งแย่งบอลดีปะทะแม่นยำแต่ข้อเสียของเขานั่นคืออาจจะเชื่องช้าไปสักเล็กน้อยแล้วก็มีการบาดเจ็บรบกวนติดตัวอยู่บ่อยครั้งนั่นเองสำหรับเคดิร่านะคือถ้าเทียบในยุคปัจจุบันถ้าเจ๊ดำมองเองนะในมุมเจ๊ดำนะก็คล้ายๆเพื่อนร่วมชาติอย่างอิลคายกุนโดกันที่โดดเด่นกับแมนซิตี้อยู่ปัจจุบันนี้ก็ทรงๆนี้แหละนะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะเคดิร่านี่ก็เทียบแบบหางๆของสกอตบอลแรกก็คมทรงผมก็เท่เช็ดเคแม็กทูมิเน่นั่นเอง <laughs> หยอกหยอกหยอกก็นั่นแหละเจ๊ว่าเหมือนอิลคายกุนโดกันนะในมุมเจนะก็ถือว่าเป็นกองกลางหนึ่งคนที่อาจจะถูกพูดถึงน้อยไปสักนิดนึงอาจจะด้วยบุคลิกเขาแหละเป็นคนเงียบๆเป็นคนแบบไม่ค่อยมีสีสันไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของ character แต่ว่าในสนามเนี่ยถือเป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้สำหรับทีมที่เขาสังกัดอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือทีมชาติเยอรมันก็ตามนะสำหรับซามี่เคดิร่านะจ๊ะพีเจนภัทรเจ๊ดำครับชอบนักเตะคนไหนของ บียาร์เรอัลบ้างครับได้ข่าวว่าเจ๊ดำชอบทีมนี้ในสเปนข่าวแกถูกต้องแล้วนี่คือทีมที่เจ๊ดำเชียร์ในลาลิกาสเปนก็คือเรือดำน้ำสีเหลืองของลุงป้อม นั่นเองนะจ๊ะบียาร์เรอัลนะโดยเชียร์เนี่ยเจ๊ดำเชียร์มาตั้งแต่ยุคที่ฮวนโรมันริเกลเม่ไปเล่นด้วยนั่นเองนะเพราะว่าริเกลเม่เนี่ยเป็นนักเตะขวัญใจเจ๊ดำตั้งแต่สมัยเขาอยู่กับบูคาจูเนียร์ย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาในยุคของลุยฟานเกาแล้วก็ถูกจับไปเล่นปีกซ้ายมั่งมิดฟิลด์ตัวรับบ้างอะไรมั่วซั่วตัวเหลงจนสุดท้ายต้องขยับไปเล่นยืมตัวกับบียาร์เรอัลเพราะว่าการมาถึงของโรนัลดินโญ่ที่บาร์ซ่าทำให้เจ๊ดำก็เลยตามติดเขาไปเชียร์บียาร์เรอัลตั้งแต่นั้นมาเลยนะแล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เจ๊ดำชอบที่สุดตั้งแต่ดูฟุตบอลมาจนถึงอายุ 26 ตอนนี้นะสำหรับฮวนโรมันริเกลเม่นะนั่นคือจุดเริ่มต้นในการเชียร์บียาร์เรอัลนะจ๊ะแล้วก็นักเตะคนอื่นของบียาร์เรอัลเนี่ยก็ไม่ได้เรียงตามยุคนะเท่าที่จะนึกออกก็ที่จดไว้นี่ก็มีดิโก้ฟอร์ลันอดีตกองหน้าเป้าสะอาดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็ไปโดดเด่นกับบียาร์เรอัลนะแล้วก็ทีมชาติอุรุกวัยด้วยนะจ๊ะมาร์กอสเซนนากองกลางทีมชาติสเปนผิวดำเชื้อสายบราซิลนะนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่โดดเด่นในเรื่องของลูกนิ่งนะมาร์กอสเซนนานะซานติกาโซล่านักเตะที่แฟนๆอาร์เซนอลชื่นชอบมากก็โด่งดังมาจากบียาร์เรอัลนี่แหละนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่รู้แม่งถนัดขาไหนเพราะขวาก็ดีซ้ายก็เด่นนะสำหรับซานติกาโซล่าหรือว่าชื่อสั้นๆภาษาไทยคือพี่สันตินั่นเองนะจ๊ะกองกลางสเปนอย่างกานี่ สวมหมายเลข10ในยุคหนึ่งหน้าตาดีหล่อเหลาแล้วก็เล่นบอลด้วยแบบทักษะแล้วก็เทคนิคสูงนะคนนี้นะแบ็กซ้ายอาร์เจนตินาอย่างโรดอโฟอารัวบาเรนาอันนี้ชื่อเรียกยากแต่ว่าเจ๊ดำชอบเลยว่าสมัยก่อนเล่น FM พวก Manager แล้วก็ซื้อไอ้ตัวเนี้ยมาเล่นแบ็กซ้ายโอ้โหเก่งชิบเป่งแล้วยืนระยะได้เป็น10 ปีแล้วตอนนั้นนะจูเซเป้รอสซี่อดีตกองหน้าอาพับทีมชาติอิตาลีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไปโดดเด่นกับเบียร์เรลอยู่พักหนึ่งนะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างจะฟิตที่สุดแล้วในอาชีพค้าแข้งของเขานะหลังๆมาก็จะมีพวกเอริกบายี่เนี่ยเคยอยู่กับเบียร์เรลแล้วก็ย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดเนาะกองหน้าอย่างเซดริกบากัมบูนี่เจ๊ดำก็ชอบนะเคยคิดดูเหมือนกันว่าแมนยูน่าซื้อมาแต่สุดท้ายก็ฟอร์มไม่ค่อยขาลงขาลงแล้วก็ไม่รู้ปัจจุบันไปเล่นอยู่กับทีมอะไรแล้วไม่รู้นะชุดปัจจุบันมี2คนที่เจ๊ดำชอบนั่นคือเปาตอเรสอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ย้ายได้2ฤดูกาลก่อนที่คนเขาแซวๆว่าแล้วก็นั่นแหละปัจจุบันยังคงอยู่กับเบียร์เรลนะอีกหนึ่งคนคือกองหน้าอย่างอาโนดันจูมานั่นเองนะจ๊ะอันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวผู้เล่นของบียาร์เรลที่ดำชื่นชอบนะพวกแกชอบใครบ้างหรือเปล่าหรือว่ามีคนไหนที่อยู่ในใจสำหรับเรือดำน้ำสีเหลืองของลุงป้อมก็คอมเมนต์มาบอกนะจ๊ะแจ็คเชษบรรจงอยากให้เจ๊เล่าถึงโค้ชที่ตอนเป็นนักเตะเก่งมากครับแต่ตอนไปคุมทีมเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยครับโอ้โหยิงมันเยอะนะเรื่องนี้เหมือนเคยจะเล่าไปแล้วเมื่อหลายๆ10 EP ก่อนนานมากแล้วเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะเท่าที่นึกออกตอนนี้คนแรกที่ปิ๊งขึ้นมาในหัวเลยคือเดอะห้อยเทียรี่อองรีนั่นเองนะจ๊ะเจ้าของฉายาเดอะกุนเชียงของแฟนๆอาร์เซนอลไอ้ปืนใหญ่แฟนพันเนียนี่คือตำนานนักเตะระดับโลกคนหนึ่งเลยนะเจ๊ดำมองแบบนั้นนะสมัยเขาเล่นนะทั้งกับฝรั่งเศสทั้งกับอาร์เซนอลนะแต่พอคุมทีมแล้วไม่ได้เรื่องเลยว่ะไม่ว่าจะเป็นโมนาโกเป็นผู้ช่วยของโรเบโตมาร์ติเนสก็เป็นเบอร์2แต่พอเป็นเบอร์1คุมโมนาโกนี่โอ้โหถึงขั้นห่วยแตกแล้วสุดท้ายก็ต้องมารับงานเป็นกูรูเป็นวิพากษ์วิจารณ์ไปแต่ก็ถือว่าในเรื่องของฝีเท้าไม่มีใครปฏิเสธอองรีแต่การคุมทีม no no อลันเชียเรอร์ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคุมนิวคาสเซิลตกชั้น หลังจากนั้นไม่เคยจับงานคุมทีมอีกเลยก็มาเป็นกูรู commentator เช่นเดียวกันนะหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินแกรี่เนวิลไงคุมบาเลนเซียเนี่ยพังภาพยับเยินไม่เป็นท่าเลยนะปัจจุบันก็กลายเป็นกูรูที่โดดเด่นและดังมากร่วมกับจมครกคู่ปรับตลอดกาลของลิเวอร์พูลเองนะเดียโก้มาราโดน่าผู้ล่วงลับโอ้โหตอนเป็นผู้เล่นนี่คือโคตรบอลตัวจริงในมุมเจ๊ดำนะทันดูเขาแบบเห็นกับตารู้สึกนี่แม่งคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะในประวัติศาสตร์ของโลกลูกหนังนะแต่คุมทีมนี่ไม่ได้เรื่องเลยทั้งทีมชาติอาร์เจนตินาก็ดีนะหรือว่าทีมต่างๆนานาในอาร์เจนตินาที่เขาคุมช่วงหลังก่อนจะเสียชีวิตที่คุมทีมก่อนจะแขวนเก้าอี้ไปเนี่ยนั่งบนบัลลังก์นะเว้ยเจ๊ดำจำไม่ได้คุมทีมอะไรแต่ในบ้านเกิดนี่แหละมันไม่ใช่เก้าอี้สำรองหรือเป็นเก้าอี้แบบนี้นะเป็นบัลลังก์อ่ะเป็นเก้าอี้บุนวมแล้วแบบมีข้างหลังแผงๆใหญ่ๆอ่ะคุมทีมข้างสนามแบบนั้นนะแต่ฟอร์มถามว่าดีไหมก็ ไม่ได้เรื่องเลยนะการคุมทีมของมาราโดน่านะรุดแอนด์เฮกฟูกุลิตเจ้าของคอนเซปต์เซ็กซี่ฟุตบอลโอ้โหดูกุลิตคุมทีมเซ็กซี่ฟุตบอลบ้าบอคอแตกเลยดูแล้วเซ็กเสื่อมฟุตบอลชัดๆเลยนะทั้งคุมเชลซีฐานะกับคารักนะคุมนิวคาสเซิลและหลายต่อหลายทีมที่เขาไปทำงานด้วยก็ไม่โดดเด่นในฐานะผู้จัดการทีมแต่สมัยเป็นผู้เล่นนี่โคตรเก่งเลยนะจานฟรังโกโซล่าคนตัวเล็กอดีตตำนานของเชลซีอีกหนึ่งคนก็คุมทีมไม่ดีแต่ตอนเล่นนี่กับทั้งปาม่ากายารีหรือแม้แต่กับทั้งเชลซีที่เป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้เขาพีคที่สุดในอาชีพค้าแข้งโดดเด่นทุกทีมแต่การคุมทีมนี่ <laughs> โดดด้อยทุกทีมจ้ะพอลสโกไงตำนานกองกลางหัวแดงเพลิงนะไอหมามุ้ยของแฟนๆแมนยูไนเต็ดนะไปคุมโอดัมแอตเลติกช่วงสั้นๆแล้วก็ประกาศลาออกเพราะฟอร์มทีมก็ไม่ดีแล้วก็ให้เหตุผลว่าสนามซ้อมก็สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ดีสนามแข่งหญ้าก็ไม่ดีก็คืออ้างไปเรื่อยไปเปื่อยสุดท้ายก็ต้องมาเป็น commentator อยู่ทุกวันนี้นะกัปตันมาเวลตำนานของแมนยูไนเต็ดอย่างแบรนด์ร็อบสันนั่นเองนะคุมมิดเดิลสเบอร์นี่ก็เข้าชิงฟุตบอลถ้วยนะทั้งลีกคัพทั้งเอฟครับแต่ก็ไม่ได้แชมป์สุดท้ายทีมตกชั้นด้วยซ้ำแม้จะพาทีมกลับเลื่อนสู่พรีเมียร์ลีกได้แต่ก็ทำงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันเช่นเดียวกับการมาคุมทีมชาติไทยทัพช้างศึกของเราก็ทำงานได้อยู่พักเดียวก็มีการป่วยแล้วก็ต้องกลับไปรักษาตัวก็อำลาตำแหน่งไปก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ตอนเป็นนักเตะนี่โอ้โหได้รับการยกย่องสูงมากแต่พอเป็นผู้จัดการทีมหรือเป็นโค้ชก็ไม่ work นะจ๊ะจริงๆมันจะมีหลายคนนะแต่ถ้าเรียนจดมาแล้วนึกออกตอนนี้เนี่ยมันประมาณนี้พวกแกนึกใครออกอีกคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆได้เลยนะดอกจิกปีโป้เจ๊ดำครับอยากรู้ดีลนักเตะระหว่างแมนยูไนเต็ดย้ายไปบาร์เซโลนาหน่อยครับโอ้โหเหมือนเคยเล่าไปแล้วแต่ตอนนั้นเล่าภาพรวมเลยตอนที่ดีลเฟรงกี้เดยองดังๆเนาะก็เล่าเลยว่าใครเคยเล่นให้กับทั้งแมนยูทั้งบาร์ซ่าแต่ถ้าถามว่าดีลโดยตรงเนี่ยเอาเท่าที่นึกออกและจำได้แล้วจดไว้เนี่ยคนแรกคือมาร์คฮิวนั่นเองนะจ๊ะอดีตกุนซือของแบล็กเบิร์นของแมนซิตี้นี่คือตำนานนักเตะแมนยูไนเต็ดนะแต่พอเจ้าตัวเลือกไปคุมแมนซิตี้ปั๊บก็ไม่เคยได้กลับมาร่วมงานกับแมนยูไนเต็ดอีกเลยนะเป็นเด็กปั้นสโมสรย้ายไปอยู่บาร์ซ่ายืมตัวไปอยู่บาเยิร์นกลับมาบาร์ซ่าแล้วก็กลับมาอยู่ยูไนเต็ดนั่นเองนะสำหรับมาร์คฮิวนั่นเองนะจ๊ะยอร์ดี้คลัฟลูกชายของตำนานนักเตะและกุนซือเทวดาอย่างโยฮันคลัฟนั่นเองก็ เป็นปีกที่ย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในรั้วโอลด์แทร็ฟฟอร์ดเพราะว่ามีการบาดเจ็บรบกวนตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่แมนยูไนเต็ดนะอีกหนึ่งคนที่เห็นชัดๆเลยคือจากลามาเซียมาอยู่กับโอลด์แทร็ฟฟอร์ดนั่นคือเคราปิเก้เบนาเบลนั่นเองนะจ๊ะก่อนจะย้ายจากแมนยูกลับไปโดดเด่นและเป็นตำนานของบาร์ซ่าจนถึงปัจจุบันสำหรับเคราปิเก้นะอ่ะน่าจะประมาณนี้นะเท่าที่ฉันนึกออกที่ย้ายโดยตรงจากยูไนเต็ดไปบาร์ซ่านะจ๊ะส่วนที่เหลือก็พวกอเล็กซิสซานเชสซลาตันเมมฟิสหรือโรลองบลองหรือหลายต่อหลายคนเนี่ยเล่นกับทั้งสองทีมแต่ว่าไม่ได้เล่นต่อกันนั่นเองนะก็คือมีทีมอื่นมาคั่นก่อนนะอีเรนเจ๊ดำครับขอเรื่องเสื้อฟุตบอลที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยไม่ฮิตเลยครับแต่เดี๋ยวนี้คนหากันให้ฟักไปหมดโอ้โหใช้คำว่าฟักเลยหากันให้ฟักเลยนะก็จริงๆมันมีหลายตัวนะที่เป็นเสื้อยอดแย่ในยุคก่อนแต่พอปัจจุบันกลายเป็นของดีซะอย่างนั้นของแมนยูไนเต็ดเนี่ย2ตัวที่ตอนนี้ราคาเนี่ยนะแตะหลักหมื่นได้ไม่ยากเลยนะนั่นคือชุดแท็กซี่มิเตอร์ที่เขาเรียกกันนะคือเขียวเหลืองจริงๆมันคือ เขียวทองนั่นแหละชุดยุคเริ่มต้นของนิวตันฮีทที่เป็นคอเชือกของอัมโบรนะที่ใส่ในช่วงฤดูกาลแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือปี 92-93 นั่นเองนะสำหรับชุดนี้นะตอนนั้นนี่ก็คนก็บ่นกันอุบเลยนะแต่ปัจจุบันนี่ 7-8 พันบางทีซื้อไม่ได้นะอีกหนึ่งตัวก็เป็นชุดเยือนชุดอาถรรพ์เขาเรียกเทาอาถรรพ์ที่แพ้เซาท์แฮมป์ตันและระหว่างพักครึ่งต้องเปลี่ยนชุดไปใส่สีขาวฟ้าแทนนั่นแหละสำหรับชุดนั้นนะก็สีเทาตอนนี้ก็หลายตังค์นะหลายพันอยู่นะตัวนั้นนะซึ่งตอนที่ออกมาตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจบฤดูกาลนั้นนะเซลล์เหลือแค่ตัวละ10 ปอนด์เท่านั้นนะ10 ปอนด์นี่เป็นเงินไทยเพิ่งจะ400 บาทเท่านั้นเองนะอาร์เซนอลชุดกล้วยเน่าที่เป็นสีเหลืองดำอ่ะที่ล่าสุดก็มา reproduct ใหม่เลยที่หน้าอกเป็น JVC อ่ะโอ้โหตัวนั้นสมัยก่อนคนก็บ่นกันอุบเลยลายแม่งเวียนหัวปัจจุบันซื้อขายกันเนี่ย5หลักแล้วนะฟิออเรนติน่าเจ๊ดำจำได้เลยที่หน้าอกเป็นเซเว่นอัพแล้วก็เป็นเสื้อสีขาวม่วงแล้วมันเป็นลายสวัสติกะที่เป็นลายของนาซีเขาอะตอนนั้นก็โอ้โหออกมาคนก็บ่นด่าสุดท้ายใช้ไม่กี่เกมอะใช้ไม่เยอะปัจจุบันนี่หาเนี่ยเขาบอกว่าไล่ไปเนี่ย20,000เนี่ยซื้อไม่ได้นะตอนนี้นะทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดที่เป็นเหมือนลายยีนอะปี94อะแล้วมีดาวขาวๆอะโอ้โหตอนนั้นออกมาแฟนบอลด่าชิบหายเลยบอกอะไรมันจะลายพร้อยขนาดนั้นทั้งเป็นยีนด้วยและเป็นลายสีขาวด้วยนู่นนี่นั่นปัจจุบัน5หลัก ฮัลซิตี้ลายเสือเลยเจ๊ดำจำปีไม่ได้แต่เป็นยุคต้น 90 ที่แม่งเป็นลายเสือโคร่งเลยอะเสือลายพลาดกรนะปัจจุบันนี่ก็เขาบอกว่า 5-6 หลักไม่แน่นะบางตัวสภาพดีๆนะเชลซีสีเทาส้มที่หน้าอกเป็นไอ้ COORS อะคูสหรือคอสักอย่างอะสปอนเซอร์นะแล้วก็เป็นชุดที่รุดอะไรก็ฟูกุลิตใส่ด้วยสีเทาแล้วก็เป็นลายๆแล้วก็มีขีบส้มนะตัวนั้นตอนออกมาก็โอ้โหแฟนเชลซีนี่ยี้เลยปัจจุบันหาซื้อไม่มีนะจ๊ะทีมชาติไทยบ้างแล้วกันเป็นชุดของแกรนด์สปอร์ตนะในยุคที่เดอะตุ๊กพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเนี่ยนะลงเล่นในช่วงท้ายๆอาชีพค้าแข้งและชุดนั้นก็เป็นชุด Dream Team เจ๊ดำจำปีไม่ได้เหมือนกันแต่มันชื่อชุดที่เขามา reproduct ใหม่เมื่อไม่กี่ปีก่อนชื่อศักดิ์ศรีปฐพีไทยอ่ะที่เป็นแผนที่ประเทศไทยแล้วก็มีธงชาติ2แขนสีน้ำเงินสีแดงนะนั่นนะก็ถือเป็นอีกหนึ่งชุดที่ตอนนั้นออกมาเนี่ยก็คนก็รู้สึกแฮ่ ทำไมต้องเอาแผนที่เอาธงชาติไปใส่ปัจจุบันเนี่ยนะถ้าเป็นตัวแบบ original เนี่ยนะหลายตังค์มากๆไอตัว reproduct เนี่ยซื้อกันอยู่ตอนนี้ก็เซลล์ก็ 700-800 ก็ซื้อได้แล้วนะอ่ะน่าจะประมาณนี้นะที่ดำนึกออกนะใครนึกตัวไหนออกก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันเช่นเคยนะจ๊ะเติร์ดเจ๊ดำครับขอทีมเล็กๆในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่คนไม่คาดหวังแต่พวกเขาไปสู่รอบลึกๆได้ให้ฟังหน่อยครับโอเคคือถ้านึกทีมแรกนี่ก็คือคู่ชิงปี 2004 ก็คือโมนาโกกับ FC ปอร์โตที่มีโชเซ่มูรินโญ่คุมทีมแล้วปีนั้นก็เป็นปอร์โตของมูรินโญ่คว้าแชมป์ไปตอนนั้นนี่หักปากกาเซียนเข้าไปชิงกันเฉยเลยงงมากเลยนะถ้าเอาใกล้ๆนี้ก็มีอาร์เบไลป์ซิกไหมยุคโควิดอะที่เข้ารอบรองชนะเลิศแล้วรู้สึกจะไปแพ้เปเชหรือไงเนี่ยก็ตกรอบรองไปเนาะก่อนหน้านั้นก็มีอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในยุคเอริกเทนฮากนี่แหละที่นักเตะดาวรุ่งพวกมาไตส์เดลิกเฟรงกี้เดจองดอนนี่ฟานเดเบกฮาคิมซีเยสดูซานทาดิชพวกนี้ที่เป็นตัวหลักๆที่แพ้สเปอร์ในรอบรองนั่นแหละนะปีนั้นนะบียาร์เรอัลในยุคของฮวนโรมันริเกเม่ไงที่แพ้อาร์เซนอลในรอบรองชนะเลิศส่วนนัดชิงอาร์เซนอลก็ไปแพ้บาร์ซ่ารู้สึกจะปี 2006 นี่แหละก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่หักปากกาเซียนเข้าไปถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะและที่จำแม่นเลยคืออาแจ็คอัมสเตอร์ดัมยุค Golden Generation ปี 1995 ปีนั้นเข้าไปชิงเอซีมิลานชนะเขาเฉยเลยจากประตูชัยของแพทริกไคลเวิร์ตชุดนั้นนี่นะโอ้โหตัวดังๆเอวินฟานเดอร์ซาแฟรงค์ไลกาแดนนี่บลินคุณพ่อของดาเลบลินนะมาร์คโอมาจอร์จฟินิดี้แพทริกไคลเวิร์ตพวกนี้โอ้โหแล้วก็เอ็ดการ์ดดาวิดคาเลนเซดอฟก็อยู่ในทีมชุดนั้นด้วยนะอ้าวนั่นก็คือทีมเล็กๆที่ดำนึกออกนะมันจริงมันก็คงจะนับแม้พวกดอร์ทมุนด์ที่ได้แชมป์อะไรเงี้ยมันก็ไม่เล็กนะสมัยนั้นก็ใหญ่อยู่นะอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสกาย HT เจ๊ดำครับเล่าเรื่องเลโอเนลเมสซี่ในมุมเจ๊ดำให้ผมฟังหน่อยครับเข้าขั้นเดียโก้มาราโดน่าได้ไหมครับโอ้ถ้าในมุมเจนี่นะด้วยความเคารพแฟนๆเมสซี่เจ๊ดำก็ชอบเมสซี่นะแต่ถ้าเทียบกับเดียโก้มาราโดน่าเนี่ยเจ๊ดำว่ามาราโดน่าดีกว่าเก่งกว่าและครบเครื่องกว่าทั้งในและนอกสนามนะเมสซี่เนี่ยโดดเด่นพรสวรรค์สูงขยันมุ่งมั่นและมีความเป็นมืออาชีพแต่ character เขาดูตุ๋มติ๋มไปหน่อยในมุมเจนะแต่มาราโดน่าแม่งครบเครื่องอะในสนามแม่งก็โหดแบกทีมได้ด้วยตัวคนเดียวและด้วยขาซ้ายข้างเดียวด้วยคนบ้าเลยเล่นบอลขาซ้ายข้างเดียวเก่งชิบหายเลยนะแล้วก็โดดเด่นทั้งในและนอกสนามมี character ที่ชัดเจนแล้วก็เป็นที่รักของแฟนฟุตบอลทุกทีมที่เขาไปเล่นด้วยเลยนะแล้วก็พาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกได้ปี 1986 พานาโปลีคว้าแชมป์สกูเดโต้กับโชเซราได้อยากคิดดูด้วยตัวคนเดียวที่เป็น the แบกของทีมนะส่วนเมสซี่เนี่ยต้องยอมรับว่ากับบาร์เซโลนาเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆร่วมทีมนี่โดดเด่นมากแต่พอไปเล่นกับอาร์เจนตินากว่าจะสมหวังได้แชมป์โคปาอเมริกาก็เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่ส่วนแชมป์โลกก็เข้าใกล้สุดก็พลาดท่าให้เยอรมันในปี 2014 นั่นเองนะก็ถือว่าในมุมเจ๊ดำนะเจ๊ดำยังให้มาราโดน่าเหนือกว่าเลโอเนลเมสซี่นะจ๊ะแต่ไม่ได้แปลว่าเมสซี่ไม่เก่งนะเก่งมากแต่คนอายุ 26เนี่ยเจ๊ดำทันดูเห็นมาราโดน่าเล่นด้วยตาเปล่าตัวเองเนี่ยต้องยอมว่ะมาราโดน่านี่คือแบบสุดยอดจริงๆไฮเซนเบิร์กเจ๊ดำครับมีทีมที่เชียร์ในลีกอื่นบ้างไหมครับโอ้โหก็เอาเฉพาะ5ลีกใหญ่ก็แล้วกันนะถ้าเกาโชชราอิตาลีเจ๊ดำเชียร์งูใหญ่เพราะชอบงูใหญ่ อินเตอร์มิลานนะจ๊ะก็ชื่นชมมาตั้งแต่สมัย 3 ทหารเสือดอยช์แล้วอันเดรสเบรเม่โรธามัตทิอุสแล้วก็เยอร์เกนคลินส์มันในช่วงต้น 90 นะข้ามไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันเจ๊ดำเชียร์สตุตการ์ดนะจ๊ะในยุคของเอลบาโบไม่รู้ทันป่ะนะโจเน่เอลแบร์คลาซิเมียร์บาลาคอฟจอมทัพบัลแกเรียแล้วก็เฟดรีโบบิชศูนย์หน้าทีมชาติเยอรมันนะจ๊ะ3คนนี้โอ้โหโคตรเก่งในยุคหนึ่งเลยนะไปที่ลาลิกาสเปนเจ๊ดำก็เชียร์บียาร์เรอัลอย่างที่บอกไปนะจ๊ะเพราะฮวนโรมันริเกลเม่นะส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสเจ๊ดำเชียร์โมนาโกจ้ะชอบชุดเขาแบบทะแยงมุมสีขาวแดงสวยดีนะแล้วยุคก่อนนี่ก็ถือว่านักเตะหลายต่อหลายคนก็โด่งดังจากโมนาโกไม่ว่าจะเป็นเทอรี่องรีดาวิดเตเซเก้พวกนี้รวมไปถึงประธานเป้ด้วยเคลียนบัปเป้นี่ก็เด็กปั้นของโมนาโกเดอะเฉยอองโตนี่มาซิยาวนี่ก็เด็กปั้นโมนาโกนะจ๊ะอ่ะนั่นคือทีมที่เจ๊ดำเชียร์ในลีกอื่นๆที่ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะภูริพัฒน์จารุสมบัติเจ๊ดำครับอยากให้เจ๊เล่ายุครอยต่อระหว่างเซอร์แมตต์บัสบี้มาถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหน่อยครับว่าช่วงนั้นแมนยูไนเต็ดมีใครคุมทีมแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้โหเอาจริงนะจำได้แค่ชื่อผู้จัดการทีมแล้วไม่รู้ด้วยแม่งเรียงถูกหรือเปล่านะจำไม่ได้ว่าใครคว้าแชมป์อะไรบ้างเพราะว่าช่วงนั้นยูไนเต็ดก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเพราะว่าถัดจากเซอร์แมตต์มาเนี่ยพอมีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่มิวนิกก็ใช้เป็นจิมมี่เมอร์ฟี่ผู้ช่วยของเซอร์แมตต์คุมทีมจนรอเซอร์แมตต์หายจากอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนั้นก็กลับมาคุมทีมต่อแล้วมีรู้สึกมีวิฟแม็กกินเนสนะมีแฟรงค์โอฟาเรลมีทอมมี่ด็อกเคอร์ตี้มีเดฟเซ็กสตันมีบิ๊กรอนรอนแอตกินสันแล้วก็ค่อยมาถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั่นเองนะจ๊ะก็รอแชมป์ลีกสูงสุดตั้งแต่ยุคของเซอร์แมตต์บัสบี้เนี่ยจนถึงเซอร์อเล็กเนี่ย26 ปีนะถึงจะสมหวังในฤดูกาล 1992-1993 ที่แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบ 26 ปีสำหรับลีกสูงสุดที่คว้าแชมป์ได้นะเอาถัดจากเซอร์เล็กก็เห็นเนาะเดวิดฮามอยฟูเนาะไรอันกุ๊กกิ๊กใช่ไหมแล้วก็มาเป็นหลุยส์ฟานเกาโชเซ่มูรินโญ่แล้วก็โอเลกุน่าโซชาก่อนจะมีไมเคิลคาริกมาขั้นเล็กๆแล้วก็เป็นลาฟรังนิกหรือว่าลุงรังจนปัจจุบันมาถึงเอริกเทนฮากเรียบร้อยนะจ๊ะอันนั้นคือกุนซือที่ดำจำได้แต่ว่ายุคระหว่างเซอร์แมทมาจนถึงเซอร์เล็กเนี่ยเจ๊ดำไม่ชัวร์เรื่องการเรียงนะว่ามันถูกไม่ถูกนะแต่ว่าชื่อก็ประมาณนี้แหละนะเอ้าและนี่คือทั้งหมดของเล่าเท่าที่จำได้ EP ที่ 99 เลขเบิ้ลเลขสวยแบบนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามเป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงานด้วยเนาะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกันนะยีหอยหลอดนะและอีกหลายช่องทางเลยมันจะเป็น IG TikTok แล้วก็ Line แอดก็แอดมาสั่งซื้อยืดเจ๊ดำได้ตัวละ390 บาทส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกใน Line แอด Jdumofficial เยอะแยะไปหมดเลยฝากไว้ด้วยเนาะเอาเหมือนเดิมอวยพรกันทุกวันทุกคอนเทนต์ที่เจอหน้าเจ๊ดำหวังว่าจะมีความสุขเท่าที่จะสามารถมีได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งยิ้มเยอะๆเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเล่าเท่าที่จำได้ EP ถัดไป EP ที่100แล้วเว้ยไม่น่าเชื่อมาถึง100 EP ได้รอดูพุธหน้าฉันจะมีเวลาทำหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ EP นี้99ก็ดูกันให้เต็มที่กดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะส่วนวันนี้ ไปเว้ย